พี่แจ๊คครับ Tank 300 สมมุติเป็นชุดแต่ง Brabus เนี่ยพี่กับเบนซ์ตัว G Class เลยเนี่ยแล้วมันจะแตกต่างกันแค่ไหนพี่ถ้าเกิดเอา2คันมา
เอาตรงๆเลยนะ แตกต่างกันเยอะมาก ด้วยหนึ่งราคา โอ้โห ผิดกันไม่รู้กี่เท่า แต่ถ้าเรื่องของการขับขี่โอเค มันไปถึงได้เหมือนกัน แต่ผมเชื่อว่าคนที่แต่งแท้ง 300 แล้วเป็นชุดแต่ง T900 ที่มันไปเหมือนกับ Brabus คงไม่ได้คิดว่ามันจะไปดีเท่ากันหรอก ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ แต่มันแค่เป็น Brabus look ทำให้เหมือน Brabus นั่นคือเจตนาของโรงงานจีนที่เขาทำออกมาเพื่อใส่ชุดแต่งคันนี้ ถ้าถามเรื่องสมรรถนะก็คือคนละเรื่องเบนซ์ G-Class ตัวนั้นออกแบบมาเพื่อที่จะให้ใช้งานสมบุกสมบันลุยก็ได้ใช้ในเมืองก็ได้ เขาถูกออกแบบมาประมาณนั้น ส่วนเรื่องของแท้ง 300 มันก็คือเป็นรถ segment หนึ่งเอง เป็นรูปทรงกล่อง รถในราคาแค่ล้านต้นๆ มันก็คงเปรียบกันยาก มันดีไหมดี ผมยังชอบเลย ด้วยราคาขนาดนี้ ออปชั่นภายในเยอะขนาดนี้ แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆที่นำเข้ามาที่สำคัญเลยของแต่งที่มีให้เลือกหลากหลาย ไม่จำเป็นต้องเป็น Brabus ก็ได้ ผมก็มองว่ามันก็มีข้อดีของมันในราคา segment นี้ อย่าไปพูดเลยว่าแต่งแท้งแล้วเหมือน Brabus มันคนละเรื่องคนมองออกเขารู้ครับ
ถ้าเป็นตัวเบนซ์เองเนี่ยถ้าเกิดมาแต่ง Brabus เนี่ยเรื่องความสวยงามอะพี่มันจะเป็นประมาณไหนบ้าง
ถ้าถามผมเองนะ ความเห็นส่วนตัวผม G-Class เดิมๆมาสวยในระดับหนึ่ง แต่พอใส่ชุดแต่ง Brabus เข้าไปโหหล่อมาก ก็เช่นกันเหมือนกันกับแท้งแท้งเดิมๆเนี่ยก็สวยในระดับหนึ่ง บางคนอาจจะชอบใส่แม็กใส่ยางก็สวยแล้ว แต่พอใส่ชุดแต่งอุ้ยทำไมรถมันดูมีลูกเล่นเยอะจังเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ในแต่ละบุคคลแล้วกัน บางคนชอบแต่งสไตล์นี้ บางคนชอบแต่งสไตล์นี้ ทุกอันมีข้อดีข้อเสียครับอยู่ในงบของเราคือจริงๆเลยครับรถ2คันนี้ไม่ว่าจะเป็น Benz G-Class หรือ Tank 300 นะครับมันเปรียบกันไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเราแต่งรถเราเองไม่ว่าเราจะขับ G-Class ไปแต่ง Brabus ตรงรุ่นมัน หรือขับแท้งแล้วแต่งมันก็สวยในแบบของมันครับเป็นความพอใจของแต่ละบุคคลครับ